กิจการนะคะมีรายได้ อืม หนึ่งล้านบาท แบบนี้นะคะ แล้วก็เขียนเพิ่มเข้าไปนะคะ กดกล้องเข้ามานิดนึงอ่ะนะ เขียนเพิ่มเข้าไปว่า รายได้หนึ่งล้านเนี่ยนะคะ กิจการเนี่ยนะคะมีกำไร อยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งล้านก็ตีว่าประมาณสัก หนึ่งแสน บาท คำถามจากอันนี้นะคะที่เคยเขียนคอนเทนต์นี้เอาไว้เนี่ย แล้วก็มีคำถามเขียนว่าตัวเจ้าของเนี่ยนะคะ เจ้าของกิจการเนี่ย ควรดึงเงิน ออกมาใช้เท่าไหร่นะคะขวัญให้ดูโครงสร้างแบบนี้ก่อน ว่ากิจการที่มีรายได้ล้านหนึ่งเนี่ยนะต้องบอกก่อนนะคะว่าหลายคนที่มองเข้ามาเนี่ยโอ้โหรายได้ล้านหนึ่งร่ำรวยแล้วต้องใจเย็นๆนะคะเพราะว่า อย่าไปมองที่รายได้ให้มองที่รายเหลือ รายเหลือคือกำไร นะคะอันนี้เป็นหัวใจของการทำธุรกิจเลยนะคะ ที่มา ของทรัพย์สินที่เราจะเก็บไว้กินใช้ที่มามันคือรายได้แต่ก่อนจะมาเจอกำไรเนี่ยนะคะมันจะถูกหักด้วยก้อนก้อนใหญ่ตรงนี้มากๆถูกไหมคะก้อนก้อนใหญ่ตรงนี้เนี่ยมันก็คือ ต้นทุนค่ะ แล้วขวัญก็ค่อนข้างมั่นใจว่าผู้ประกอบการหลายท่านเนี่ยเข้าใจต้นทุนผิด ผิดเยอะเลยนะคะ พอหักต้นทุนแล้วเนี่ยมีหักอีกอันนึงค่ะคือค่าใช้จ่าย สิ่งที่คุณเห็นคืออะไรคะรายได้หักต้นทุนหักค่าใช้จ่ายเป็นกำไร ถูกไหมฮะอันนี้เป็นโครงสร้างพื้นฐานแต่กลับกันโจทย์นี้ถามว่า เจ้าของกิจการจะดึงเงินออกมาใช้เท่าไหร่ จากการที่เรามีกำไรโดยเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทโครงสร้างรายได้อยู่ที่หนึ่งล้านบาท นะคะหลายคนก็ตอบหลายมุมมากเขาตอบแบบนี้ค่ะว่า ให้เป็นข้อคิดนะคะข้อคิดที่หนึ่งเนี่ยคือในการที่เราจะพิจารณาคำนวณกำไรเนี่ยการที่เราจะหากำไรมาเนี่ยนะคะจุดที่หนึ่งคือเรามีเงินเดือนที่บันทึกอยู่ในค่าใช้จ่ายแล้วหรือยัง ถ้าสมมติจุดที่หนึ่งตรงนี้คุณบอกว่า จุดที่หนึ่งตัวเจ้าของเนี่ยนะคะ มีเงินเดือน แปลว่าเจ้าของเข้าไปรับ เสมือนกับการทำงานเหมือนพนักงานจริงๆอันนี้กวดมองว่าเป็นหลักการที่ดีนะคะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าสมมติการที่คุณลงหุ้นกันหลายคน นะคะแล้วมีแค่หนึ่งคนทำงานอีกที่เหลือเนี่ยนะคะเป็นนักลงทุน แปลว่าอะไรคะ แปลว่าโอเคเข้าใจละ ถ้าใครทำงานก็ได้เงินเดือน ก็คือได้เงินเดือนตัวนี้นะคะ ส่วนใครที่ไม่ได้ทำงาน นะคะ ใครที่ไม่ได้ทำงานก็รอเอาปันกำไรนะคะ แบ่งกำไรอีกทีหนึ่ง แปลว่าอะไรคะ อีกจุดหนึ่งก็คือจุดที่สองตรงนี้ค่ะ รอแบ่งกำไรอย่างเดียวหรือเปล่า นะคะดังนั้นสิ่งที่กำลังจะบอกอยู่ก็คือว่าข้อที่หนึ่งเนี่ยไม่มีตัวเลขตายตัวว่าจะต้องดึงมาใช้กี่เปอร์เซ็นต์จากกำไร ไม่ได้มีตัวเลขตายตัวนะคะ แต่ประเด็นให้คุณพิจารณาอยู่สองอย่าง อย่างที่หนึ่งเจ้าของเนี่ยจะดึงเงินมาใช้เนี่ยอ่ะอันนั้นเข้าใจ นะกระบวนการที่ถูกต้องคือถ้าคุณทำงานคุณควรเอาตัวเองเข้าไปรับเป็นเงินเดือน แล้วเงินเดือนที่คุณจะตั้งน่ะเท่าไหร่ ในระบบภาษีเขาบอกว่า สองหมื่นห้าพัน ไม่เสียภาษีค่ะ สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นหกพัน ไม่เสียภาษีคำถามคือพอกินใช้ไหม ถ้าคุณบอกว่าไม่พอหรอกครับแปลว่าอาจจะมากกว่านั้น แปลว่าอาจจะเสียภาษีนิดหน่อยก็เป็นเรื่องปกติค่ะใครมีรายได้ก็ต้องเสียภาษีแต่แค่ใช้เทคนิคให้มากที่สุดเพื่อที่เราจะได้จ่ายภาษีน้อยที่สุดเท่านั้นเอง นะคะแปลว่าถ้าคุณเอาตัวเองไปรับเป็นเงินเดือน ไปตะเอาไว้ก่อนก็ยกตัวอย่างเช่นคุณไปรับเป็นเงินเดือน สามหมื่นห้าพัน เจ้าของ สามหมื่นห้าพัน ผู้จัดการ สองหมื่น สามหมื่น เอ้ยดูเหมาะสม ไม่ใช่ว่าผู้จัดการในบริษัท สองสามหมื่น เงินเดือนเจ้าของเงินเดือนไป สามแสน แหมก็จะดูกระไรอยู่ แต่ว่าถ้าคุณเข้าไปรับตรงนี้ละ สองสามหมื่นละ พอคุณมีกำไรตรงเนี้ยเหลือแสนหนึ่งคุณอยากจะเอากำไรมาอีกได้หรือไม่ได้ ได้หลายแบบเลยค่ะ หมวดที่สองนะคะ สองจุดหนึ่ง คือดึงมาหมดเลย หนึ่งแสน ทำได้ค่ะ สองจุดสอง ค่ะ ดึงมาบางส่วนคือแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะว่ายกตัวอย่างนะคะเช่น เจ็ดสิบ สามสิบ เช่น ห้าสิบ ห้าสิบ นี่เลขอะไรนะคะ เจ็ดสิบ สามสิบ ห้าสิบ ห้าสิบ คือนะคะ เอามาให้ตัวเอง เจ็ดสิบ สำรองไว้ในกิจการ เอามาให้ตัวเอง ห้าสิบ สำรองไว้ในกิจการ นึกออกไหมคะหรือบางคนบอกว่าเอามาให้ตัวเองแค่ สามสิบ พอ อีก เจ็ดสิบ สำรองเอาไว้ในกิจการ ทำได้หมดเลยค่ะ อันนี้เป็นหลักของเงินก่อนนะคะเดี๋ยวเรายังไม่พูดถึงเรื่องภาษีนะคะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นผู้ประกอบการที่เป็นเจ้าของคนเดียวเนี่ยเรื่องภาษีพวกนี้ไม่ต้องมีอะไรต้องกังวลเลย นะคะจะสามารถจัดการได้ในเขาเรียกว่าหมวดเดียวกันของเจ้าของไปเลยเพราะคุณเห็นแล้วว่าโอเครายได้หนึ่งล้านบาทกำไร หนึ่งแสน จุดที่หนึ่งถ้าคุณไปรับเป็นเงินเดือนอยู่ในค่าใช้จ่ายก็จะจบตาเอาไว้ก่อนสักก้อนหนึ่งถ้าคุณมองว่า สองหมื่นห้าพัน ไม่พอลองบวกบวกดูยกตัวอย่างเช่นอย่างเคสนี้ สามหมื่นห้าพัน ถ้า สามหมื่นห้าพัน เคสนี้ก็ยังไม่พอคุณไปดูค่ะว่าไอ้ก้อนกำไรจุดนี้ที่เราจะมาเอาปันกำไรเนี่ยนะคะคุณจะปันแบบไหนเอามาหมดเลย แสนหนึ่งเอามาบางส่วนอีกที่เหลือสำรองเก็บเอาไว้ หลักการคิดเป็นประมาณนี้ เอาหลักการคิดเรื่องของเงินก่อนนะคะดังนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่พอคุณเห็นแล้วเนี่ยโอ้ขวัญมัน basic เข้าใจเข้าใจ จริงหรือเปล่า สิ่งที่ขวัญเห็นผู้ประกอบการหลายท่านน่ะนะคะ เกิดขึ้นกับผู้ประกอบการหลายท่านคือการชะล่าใจ และการไม่ลงลึกในรายละเอียด ในภาพที่เห็นทั้งหมดเนี่ย อันไหนที่เป็นจุดอ่อนของเจ้าของรู้ไหมคะ จุดอ่อนจริงๆของผู้ประกอบการคือคำนวณกำไรผิดค่ะ อันนี้คือจุดสำคัญเลย คำนวณกำไรผิดค่ะ ถ้าคุณคำนวณกำไรผิด คุณก็อาจจะดึงเงินผิด คุณก็จะดึงเงินเกินกว่ากำไรที่มี จุดตรงนี้ที่กวาดดอกจัน โอ้โห หลาย หลายดอกจันเลยเนี่ย เพื่อให้คุณเห็นถึงความสำคัญ ก่อนที่คุณจะไปตั้งคำถามเนี่ย ว่าฉันจะต้องดึงเงินออกมาใช้เท่าไหร่ แหม มันก็มีเป็นระดับความคิดที่กวาดให้ไปใช่ไหมคะ แต่คุณต้องมานั่งถามก่อนว่า ทุกวันนี้ฉันคำนวณกำไรถูกแล้วหรือยัง ถ้าสมมติคุณตั้งสมมติฐานว่า เอ๊ะ ฉันคำนวณกำไรถูกหรือผิดนะ ให้คุณย้อนกลับไป นี่ก่อนเลยค่ะ แล้วฉันคำนวณต้นทุนถูกหรือเปล่า ผู้ประกอบการหลายคนที่คำนวณกำไรผิดเพราะคำนวณต้นทุนผิด และเก็บค่าใช้จ่ายมาไม่ครบค่ะ เรื่องนี้สำคัญมากๆนะคะ แล้วเราจะคำนวณหากำไรได้ยังไง ขอฝากข้อคิดเอาไว้สองข้อ การที่คุณจะคำนวณกำไรออกมาชัดเจนได้นะคะ ขอเขาบอกก่อนว่ามันจะมีกำไรอยู่สองแบบ กำไรที่ทางบัญชี อันนี้นะคะ กำไรตัวนี้นะ เลือกตรงนี้นะคะ โอเค กำไรตัวนี้นะคะ กดในฐานะที่เราก็เป็นเจ้าของเหมือนกันด้วยนะคะ ก็ทำหลายอย่างเลย กำไรเนี่ย ถ้าคุณบอกว่าเป็นกำไรทางบัญชี แน่นอนค่ะ คุณต้องให้นักบัญชีทำ แล้วนักบัญชีทุกวันนี้เขาไม่ได้มาเขียนกระดาษแบบที่ขวัญวาดรูปให้คุณดูอยู่นะ นักบัญชีก็ต้องใช้โปรแกรมค่ะ คุณก็ต้องไปหานักบัญชี หาโปรแกรม คีย์ข้อมูลเอกสารบัญชีมากมายเนี่ยนะคะ เอกสารเยอะแยะเลย ทางบัญชีในแต่ละเดือนนะ คุณรู้ว่าเอกสารมันเยอะ คุณเอาข้อมูลทั้งหมดเนี้ย คีย์ลงโปรแกรม ใครคีย์คะ นักบัญชีคีย์ แล้วให้โปรแกรมเนี่ยสรุปประมวลผลออกมาเป็น report แล้ว report นี่แหละค่ะ หนึ่งใน report ตรงนี้ก็คือ financial report financial report ตัวนี้คืองบการเงินนะ ใช่ไหมคะ financial report มีหลายอันมากนะคะ จะเป็นงบกำไรขาดทุน ฐานะการเงินนะคะ แสดงการเปลี่ยนแปลงส่วนของเจ้าของ แต่ให้คุณไปดูงบแรกเลย งบสำคัญมาก พี แอนด์ แอล ก็คืองบกำไรขาดทุน คุณเห็นโครงสร้างแล้ว เมื่อกี้กดทักไปแล้วว่า โอเค วันนี้คุณอาจจะพอรู้เทคนิคคร่าวๆ หลักการคิดก่อน แบบนี้แบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรื่องของภาษีค่อยว่ากัน นะคะ แต่คุณจะต้องพิจารณาเรื่องนี้ก่อน กำไรฉันคำนวณมาถูกไหม กำไรถ้าเป็นกำไรทางบัญชีนะคะ ให้นักบัญชีเขาทำ เขาจะหาโปรแกรม เขาจะคีย์ข้อมูลมากมายลงโปรแกรม เขาคนนี้จะใช้โปรแกรมประมวลผลออกมา ดึง report ออกมาเยอะแยะเลย หนึ่งในนั้นคือกำไรขาดทุน วันนี้คุณมีแล้วหรือยัง ไม่จำเป็นหรอกครูอัด จริงหรือเปล่า พี่ทำอยู่ใน Excel ใช่หรือเปล่า นะคะ ถ้าคุณพี่ขายของแบบนี้นะคะ ขายของเป็นเงินเชื่อ ขายของเป็นเงินเชื่อแปลว่าอะไร ขายของเป็นเงินเชื่อแปลว่าส่งของไปก่อน วาดรูปให้นะ ส่งของเก็บเงินคนละวัน สมมุติวันนี้นะคะ วันที่แปดเดือนสิบเอ็ดเนี่ย คุณส่งของไปแล้ว คุณเก็บตังค์วันที่เก้า อ่า คุณเก็บตังค์วันที่เก้าเดือนสิบสอง เป็นไงคะ ส่งของกับเก็บตังค์คนละวัน ภาษีเกิด วันส่งของ รายได้เกิดวันส่งของ ทางบัญชีบันทึกส่งของปุ๊บรายได้เกิด พอส่งของปุ๊บภาษีมูลค่าเพิ่มรับรู้ทันที แต่คุณไปเก็บเงินได้จริงๆเดือนถัดไป แล้วถ้าเดือนธันวาเก็บไม่ได้ไปเก็บมกราปีหน้า แปลว่าอะไรคะ กำไรทางบัญชีสะท้อนเหตุการณ์ที่ถูกต้องตามหลักบัญชี แต่สิ่งหนึ่งที่กวดอยากให้คุณทำด้วยเนี่ยนะคะ นั่นก็คือเรื่องของกำไรที่เป็นเงินสดค่ะ กำไรที่เป็นเงินสดตัวนี้นะคะกวดขอบอกคำหนึ่งว่ามันใช้เรียกกันว่างบกระแสเงินสด อืม ตัวงบกระแสเงินสดตัวนี้นะคะก็อยากจะบอกนิดนึงว่าหลายคนบอกว่ามันทำยากมากครูอัดถ้าเป็นบริษัทจำกัดนะคะ บจก.เนี่ย บจก.แบบประเทศไทยเราเนี่ยนะคะ ตัว cash flow statement หรือว่า statement of cash flow เนี่ยตัวเนี้ยไม่ได้บังคับทำนักบัญชีส่วนใหญ่ก็จะไม่ถนัดทำเพราะว่าหลักการในการคิดของเงินสดกับบัญชีเนี่ยคนละเรื่องกัน แปลว่าอะไรคะแปลว่าบริษัทไม่ได้บังคับทำกระทรวงพาณิชย์กรมสรรพากรสภาวิชาชีพไม่ได้บังคับทำงบกระแสเงินสด ไม่ได้บังคับแปลว่าเราควรต้องทำเอง งบกระแสเงินสดทำเองได้ไหมทำได้ค่ะ นะคะทำเองทำได้ งบกระแสเงินสดเนี่ยมันจะมีการไหลเวียนของเงินอยู่สามกิจกรรม Operating Investing Financing นะคะ ช่วงนี้ที่กวดมาหาที่เรียนที่เมืองนอกเนี่ยก็คือในเรื่องของตัว finance พวกนี้ต่างๆ นานานั่นเอง สิ่งสำคัญที่คุณต้องทราบก็คือ ถ้าเราจะทำงบกระแสเงินสดทำเองแบบง่ายๆ ก็แค่แยกเงินเป็น operating คือดำเนินงาน investing ก็คือลงทุน financing ก็คือจัดหาเงิน คุณก็บันทึกบวกบวกรับรับบวกบวกรับรับภายใต้กิจกรรม สาม อันทำได้นะคะ อันนี้กวดให้เคยทำเป็น Excel ให้ดาวน์โหลดมาเป็นหมื่นดาวน์โหลดแล้วนะคะ สี่ห้า ปีนี่ในเว็บไซต์กวดนี่เป็นหมื่นดาวน์โหลดแล้ว จนทำมาเป็นแอปพลิเคชันนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวกำลังจะ launch หรือว่าประกาศให้ใช้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าไม่เย็นนี้เวลาไทยเนี่ยก็จะเป็นพรุ่งนี้นะคะ ตัว Easy Cash Flow นะคะ อันนี้ฟรีไม่ต้องจ่ายตังค์นะคะ พัฒนาขึ้นมาแล้วคุณใช้แล้วกันเนาะ ดังนั้นสิ่งที่กำลังจะบอกก็คือว่า ไหนๆคุณก็เรียนกันมาตั้งแต่ต้นคลิป รายได้มีกำไร สิบเปอร์เซ็นต์ จะดึงยังไงกดให้ข้อคิดไปสองอัน มันก็จะเป็นเรื่องที่ค่อยๆคำนวณ และจะไปจบในเรื่องของภาษีนะคะ ภาษีของเจ้าของเนี่ยนะคะ เราจะเรียกกันว่า personal income tax personal คือบุคคลนะคะ ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา มันก็จะไปจบตรงนี้แหละนะ แต่ว่าขวดทักเอ๊ะมานิดนึง ส่วนใหญ่กำไรต่างหากที่ผิด ที่กำไรผิดเพราะต้นทุนผิด เพราะเก็บค่าใช้จ่ายไม่ครบ ก็เลยให้มานั่งถามตนเองอีกครั้ง ว่าทุกวันนี้ท่านรู้กำไรอย่างไร รู้กำไรทางบัญชี หรือรู้กำไรที่เป็นเงินสด หลักการคิดของบัญชีกับเงินสดแตกต่างกันค่อนข้างมาก